ครับบอกแล้วไงว่าไปตามในไลฟ์เมื่อวานในไลฟ์มาอีกแล้วนะครับบอลสดเมื่อวานมาทั้งหมดโอ้โห10ไม้หลุด1 <coughs> หวานเจี๊ยบนะครับแล้วเมื่อวานโอ้โหโครงการก็มาอีกแล้วนะบอกแล้วไงทอนเดล่านะ ทอนเดล่าเซนวิเซนนะครับแล้วก็โอ้โหบอกเลยเมื่อวานนี้ มันเยอะไปหมดอะนะขนาดเมื่อวานนอกกระแสนะเนี่ยเมื่อวานนี้ต้องบอกว่าเต็มข้อเลยนะครับในทุกๆตัวเลยนะครับไม่ว่าจะเริ่มตั้งแต่ฟูแรมเลยนะฟูแรม ลาซิโอ ทางด้านนอโคปิ้งทางด้านเชลตาบิโก้โอ้โหซัมสปอร์ไม่พูดเยอะแล้วกันเอาเป็นว่าวันนี้มี big big ทั้งนั้นเลย4 โมงมาพูดคุยกันหน่อยดีกว่าแล้วเดี๋ยวเราวีสดกันเอาละวันนี้พี่ๆท่านไหนไม่อยากพลาดปัดขวาตามมานะครับส่วนพี่ๆท่านไหนติดตามอยู่แล้ววันนี้เราเจอกัน4 โมงเย็นนะเอาละวันนี้คู่ที่ผมจะหยิบยกมาให้นะในศึกของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ วันนี้จะเป็นทางด้านของลิเวอร์พูลนะครับวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างแหมร่าง ห้างยาไร้พ่ายแต่ตอนนี้ก็พ่ายไปแล้วนะ <laughs> เป็นทางด้านเลเวอร์คูเซ่นนะครับต้องบอกว่าคู่นี้เนี่ยเวลาเจอกันทีไรเนี่ยต้องบอกว่าส่วนมากจะเป็นลิเวอร์พูลที่กินขาดเลยนะครับแล้วต้องบอกว่าณปัจจุบันนี้ ในพรีเมียร์ลีกเนี่ย ต้องบอกว่าแหมลิเวอร์พูลทำผลงานได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับเท่าที่เห็นมาต้องบอกว่าถึงทางด้านเลเวอร์คูเซ่นนะครับในลีกตัวเองก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันแต่ถ้าเทียบกันแล้วจริงๆต้องบอกว่าแหมช่วงนี้ต้องยกให้ลิเวอร์พูลจริงและวันนี้ต้องบอกว่าเล่นที่แอนฟิลด์ด้วยแนะนำเลยว่าถ้าจะไปลิเวอร์พูลถอยลงมาหน่อย ยืนที่ 0.75 อย่างน้อย1เม็ด1หูวันนี้มีให้เห็นเป็นอย่างต่ำนะครับหรือมองบนไปได้ที่ 275 เช่นกันนะครับแล้วก็อย่างที่บอกไปพี่ท่านใดไม่อยากพลาดนะวันนี้ปัดขวาตามมานะครับ4 โมงเย็นเราเจอกันแน่นอนเอาละวันนี้ผมกรวินเนอร์ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ